มีความสุขมากที่ได้ทำโปรเจกต์นี้เพราะว่าเป็นโปรเจกต์แรกที่เคยทำเกี่ยวกับพัฒนาพื้นที่ให้ชุมชนนะครับ คนในชุมชนแต่ละชุมชนที่มีพื้นที่แบบนี้เขาสามารถพัฒนาพื้นที่ของตัวเองได้ แล้วถ้าเรามองแบบซูมออกมาในภาพที่กว้างขึ้นทั้งกรุงเทพหรือว่าทั้งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้ชีวิตของคนในสังคมหรือว่าเมืองนั้นดีขึ้นมากไอตัวที่เราเลือกใช้ส่วนใหญ่ตัวระแนงไม้ลวดลายทำให้เราทำงานง่ายอยู่แล้วแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเสริมเข้าไปทำให้พื้นที่มันดูแบบ warm ขึ้นเรื่อง process การก่อสร้างก็ง่ายขึ้นการบำรุงดูแลรักษาก็โอเคมากกว่าไม้จริงครับ
เริ่มจากให้เขาทำ research โดยที่ให้แต่ละกลุ่มเข้ามาในช่วงเวลาในชุมชนที่เวลาไม่เหมือนกัน บางคนมาช่วงเช้าเลย บางคนมาช่วงกลางวัน บางคนมาช่วงดึก บางคนมาช่วงที่มันมีตลาด เพื่อให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของชุมชน แล้วก็ซึมซับพื้นที่ ซึมซับบรรยากาศให้ได้มากเท่าที่สุดเท่าที่เวลาจะอำนวย
อืม มันก็เลยทำให้เห็นเห็นภาพต่างกัน แล้วก็ report แล้วก็มา sharing report แล้วก็อาทิตย์ถัดมาก็เริ่มใช้แพลตฟอร์มและเริ่มใช้ Zoom เนี่ยในการคุยและว่าเอ๊ะเราจะอะไรกันไงกันดี
อืมใช้ซูม
แล้วก็เราทำจะทำ Product ออกมาเป็นอะไรบ้าง ทีมเราเลือกใช้ตัว Modena เนอะจะเป็นแผ่นบาร์แล้วมีพวกลายเส้นนะครับ พวกเนี้ยมันก็สร้าง texture แล้วก็มีความแข็งแรงแล้วมันก็ทาสีได้ พอมันเกิดอยู่บน plane มันก็ทำให้ texture มันไม่ไม่น่าเบื่อเวลาแบบไปแคละตัวกระถางหกเหลี่ยม
ทั้ง VaSLab กับ Hypothesis ที่เป็น mentor เนี่ยเราให้อิสระในการให้น้องในทีมทุกคนเนี่ยช่วยกันคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ Community ต้องการ และสิ่งที่เขาต้องการจะทำให้ Community เห็นว่าอะไรสำคัญที่สุด คือถ้าเราทำสิ่งที่เล็กและเกิดผล Family ไปชุมชน ไปเป็น District ไปเป็นจังหวัดไปเป็นประเทศ ผมว่าเรื่องพวกนี้เป็นโปรเจกต์เล็กที่เกิดผลใหญ่
มันมีเรื่องของมิติอื่น ๆ ที่เราต้องต้องเข้าไปดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เรียนรู้อะไรหลาย
อืม
ๆ เรื่องอันเนี้ยไปพร้อม ๆ กันรวมถึงชุมชนเองด้วย เขาก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสิทธิ์ของเขาที่เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความต้องการของเขา
อืม
เพื่อที่จะกำหนดอนาคตของพื้นที่ของเขาเอง
ประทับใจกระบวนการทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ ได้คุยงานกับพี่ๆน้องๆ mentor ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ละคนก็ช่วยกันส่ง image ให้กันดูเพื่อผลักดันให้งานมันออกมาดีฮะเสร็จแล้วพอมากระบวนการมีส่วนร่วมกับชุมชนอย่างเงี้ยชุมชนก็ช่วยคอมเมนต์มี react กลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยรู้สึกว่างานมันออกมาเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ
ถ้ามีโครงการอะไรแบบนี้อีกถามว่าจะสมัครไหมยังไงก็ต้องสมัครเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้อะค่ะคือถ้าเกิดว่าเรากำลังทำในอาชีพดีไซเนอร์หรืออะไรก็ตามทุกอย่างมันมีให้เราเรียนรู้และนี่คือ process หนึ่งในการเรียนรู้เพราะว่าการเรียนรู้ไม่ใช่มีแค่ในห้องเรียนเราต้องออกมาทำลองออกมาหาโครงการลองเอาตัวมาเจอคนเยอะๆเจอคนที่คิดไม่เหมือนกันมันคือการเรียนรู้ที่ไม่ต้องเข้าห้องเรียนแต่ว่าเราจะได้เรียนรู้แน่นอนสำหรับโครงการนี้ก็ขอขอบคุณ SCG D'COR นะคะ art โฟร์ ดี Hypothesis Vaslab ชุมชนโชฎึกค่ะวีปาร์คแล้วก็ทีมปั้นเมืองค่ะ ที่มาช่วยโค้ชเรามาช่วยเป็น mentor เราแล้วก็อยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ถ้า ไม่มีพวกพี่ๆหรือว่าทุกคนที่เป็น support เราที่กล่าวขอบคุณไป เราคิดว่าเราคงไม่ได้ทำออกมาสนุกได้ขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ